สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมช่อง JARROP และวันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้เราจะพามาส่องทีมยูทูบเบอร์ดังสองคนนะครับ ที่ผมบังเอิญเล่นเซิร์ฟเวอร์เดียวกันกับเขานะครับ คือเซิร์ฟเวอร์ สามร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งสองคนนั้นก็คือลุงยุทธ เฮ้ ไม่ใช่คนนี้นะครับ ลุงยุทธคนนี้ แล้วก็คุณโปเต้นะครับ ซึ่งเราก็จะมาลอง PVP กันด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเราไปดูตัวเขาทั้งสองคนเลยครับ นี่ครับตัวลุงยุทธ รู้สึกว่าเขาจะเล่นช้าไปหนึ่งวันนะครับ ก็เห็นพลังตาม แต่ก็ตามอยู่ไม่เยอะนะครับ เราก็ดูตัวเขาครับ อือหือ ด้วงสี่ดาวนะครับ อุปกรณ์สามดาว นี่ครับ เด็ดสุด Silver Fang มีในเซิร์ฟประมาณ สามสี่ คนนะครับ โอ้โห ของสุดมาก อุปกรณ์สามดาว ตาสามดาวนะครับ ทัตสึมากิ สงสัยไม่ได้ปั้นเยอะนะครับ ไปดูตัวคุณโปเต้กันนะครับ นี่ครับ ตัวคุณโปเต้ อือหือ ตัวสายฟรีจริงไหมเนี่ย มีทั้งด้วงเด็ก อะตอมิกนะครับ ซึ่งต่างจากผมนะครับ สายงบน้อย ตัวผมยังไม่โหดเท่าเลยนะครับ มี เอส เอส อาร์ แค่สองตัว แล้วเราจะไปลอง PVP กันนะครับ ไปดูตัวละครที่ผมจะ PVP วันนี้เลย ก็จะมี อะตอมิก ราชาทะเลลึก ทัตสึมากิ บอลทอง จีนอส แล้วก็มูเมงไรเดอร์นะครับ ส่วนคอก็จะเป็นคอราชาทะเลลึกนะครับ การจัดตัวก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลอง PVP กันเลย เรามาลองดูกันว่าเราจะสู้ได้ไหม กับสายเปย์ที่แท้ทรูของลุงยุทธนะครับ เปิดมาด้วยเด็กฝั่งลุงยุทธนะครับ ตามด้วยมูเมงของผมบัฟให้อะตอมิก แต่ความไวยังไม่พอบอลทองเขายิงมาก่อน แล้วก็ปาดด้วยอะตอมิกคิซึมสามดาว อือหือ ตายไปสอง ทัตสึมากิสวนมา สะท้อนเกือบตายเองนะครับ ทัตสึมากิ แล้วซิลเวอร์แฟงก็ อือหือ แรงมาก สามดาว สะท้อนตายหรือเปล่า ตอนนี้เหลือแค่อะตอมิกกับราชาทะเลลึก ไหวหรือเปล่า โอ้โห ทัตสึมากิมาอย่างนี้ แตกครับ แล้วก็ซิลเวอร์แฟงปิดฉาก ยัง ราชาทะเลลึกได้สวน แต่ก็ยังไม่รอดนะครับ อือหือ สู้ยากมากครับ สำหรับตัวผมที่มี เอส เอส อาร์ แค่สองตัว กับทีมลุงยุทธที่เปหนักมาก งั้นเราจะไปลองดูกับคุณ โปเต้กันเลย ผมได้เปิดก่อน โอเมงบัฟให้อะตอมิก ปาดไป โอ้โห เกือบตายเลยนะครับ อาจจะด้วยเพราะคุณโปเต้ไม่ได้เติมหนักนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ แต่ฝั่งเขายังตามด้วยบอลทอง อือหือ ผมเกือบตายนะครับ ราชาทะเลลึก ซัดด้วงเข้าไป เกือบตายเหมือนกัน บอลทอง ปิดฉากเลยครับ ผมชนะได้อาจจะเพราะ คุณโปเต้เขายังไม่จริงจังเซิร์ฟนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง PVP กันด้วย ว่าผมจะขึ้นที่สองได้ไหม เพราะที่หนึ่งคงไม่ไหวนะครับ กับคุณส้มตำไก่ย่างที่มีซิลเวอร์แฟงนะครับ สุดจริงครับคนนี้ เดี๋ยวเราไปลองที่สองกัน หกสิบเพชร จัดไป ผมใช้เซตเดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะครับ บอลทองเขาได้เปิดก่อน โอ้โห แรงมาก โมเมงบัฟให้อะตอมิก คริสซึมไป ไม่ตายสักตัวนะครับ แล้วก็โดนสวนมาด้วยเด็ก ตามด้วยฟูบุกิ บอลทองผมล่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แทงท็อปไถมา ราชาทะเลลึกสวนกลับไป ฝั่งเขากลับมาเหมือนกัน อะตอมิกก็บัฟให้อีกแล้ว ยิง ยังไม่ตายนะครับ จะรอดหรือเปล่า ฟูบุกิ พายุนรก อะตอมิกสวนคืน เปี้ยง เขายังเหลือสองตัว ผมก็ได้สวนอีกหนึ่งครั้ง ก็ยังไม่ตาย ผมตายเอง ยังไม่ได้นะครับ เราอยู่เพียงที่สามเท่านั้นนะครับ อืม วันนี้ก็คงต้องจบเท่านี้ครับ พาเพื่อนๆมาส่องดูลุงยุทธแล้วก็คุณโปเต้นะครับ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน